มาค่ะ เปิดงาน ecoprint ด้วยกันกับธัญญานะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นงาน ผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นงานผ้าคลุมไหล่ทอมือสี่ตะกรอนะคะ แล้วก็ห่มด้วยครั่งนะคะ รอบนี้ครั่งออกสีม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารุ้นใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะว่า ใบไม้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไร สูตรนี้ที่ธัญญาใช้นะคะจะเป็น สูตรผสมเนาะจะมีส่วนผสมของดีเกลือฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ครั่งนะคะ เรามาดูว่าความงามของครั่งกับสีของใบไม้ที่เปิดออกมาจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรกันบ้างรุ้นนะคะผืนนี้ใช้หลายหลายเทคนิคผสมผสาน เรามารุ้นว่าสีของใบไม้จะเป็นเช่นไรนะคะ เพราะว่าคิดว่าไม่เหมือนกับรอบที่แล้วแน่นอนเนาะเป็นงานผ้าคลุมไหล่นะคะลุ้นๆด้วยกันกับธัญญาเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นใบว่านเทวดาค่ะนี่ ว่านเทวดาโอ้โห คมชัดมากแล้วก็สีสวยมาก สีเหลือง แล้วก็โอ้โหทองอุไรค่ะ แล้วก็ใบนี้จะเป็นใบขี้เหล็กอเมริกัน หรือว่าสุวรรณพฤกษ์นะคะ ขี้เหล็กอเมริกันใบปลายจะแหลมนะคะ นี่เป็นใบแคนาค่ะ โอ้ได้สีเหลือง แล้วก็นี้เป็นใบปอ โอ้ใบปอก็สีเหลืองแปลกมาก แล้วก็ใบเพกา โอ้รอบนี้มาแปลกโทนเหลืองหมดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกของหนานเฉาเหวยสวยมากนะคะ นี่ใบไม้รูปหัวใจ แคนาค่ะนี่ค่ะ แคนานี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นี่มาแปลกอีกแล้ว โทนเหลืองหมดเลย ขี้เหล็กอเมริกันนะคะ ก็นี้เป็นสบู่แดง นี่ทองอุไร นี่ใบงิ้วนะคะ นี่โอ้โหใบงิ้วให้สีสวยมาก นี่ก็ทองอุไรค่ะ โอ้โห ดอกของ ป่าช้าเหงาสวยมาก โอ้โห อันนี้ใบเพกา เอ้ย ใบปีบนะคะ แล้วก็อันนี้ใบไม้ให้สีน้ำตาล โอ้โห สีน้ำตาลสวยมาก อันนี้สลับกับแคนา แคนารอบนี้มาแปลกเนาะ ออกสีเขียว เหลืองเหลือง ไม่ออกเขียวนะ ออกเหลือง นี่ค่ะ นี้จะเป็นใบ สุวรรณพฤกษ์ แล้วก็ใบไม้ให้สีน้ำตาล ใบอันนี้ยังไม่รู้จักชื่อเลยนะคะเนี่ยใบเขาจะแข็งแข็ง นี่ค่ะ โอ้ ให้สีสวยด้วยนะคะ อันนี้จะให้สีน้ำตาลไม่เข้มเพราะว่าเป็นใบที่แก่แล้วนะคะนี่ค่ะ ตามด้วยดอกก้นจ้ำแล้วก็ ดอกป่าช้างเหงา แล้วก็อันนี้จะเป็นใบปีบนะคะ นี้จะเป็นใบเพกาค่ะนี่ค่ะ <coughs> โอ้โห ทีแรกคิดว่าจะเป็นสีม่วงนะคะนี่ใบขี้เหล็กเมกัน แต่เป็นสีเหลือง รอบนี้มาแปลก นี่จะเป็นใบแคนานะคะ แคนาก็ให้สีเหลือง อุ้ยทำไมแปลกอย่างนี้ แต่ ปีนนกไส้ของเราก็สวยนะคะ อันนี้จะเป็นใบปีบค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาเสียเวลา <laughs> กับการตกแต่งดอก ปีนนกไส้หรือว่าดอกก้นจ้ำขาวนะคะ ยอมเสียเวลาแต่ว่าสวยเขาจะโดดเด่นมาก อันนี้ใบงิ้วนะคะ นี่ใบอะไรไม่ทราบ ใบแข็งๆ คล้ายๆก้างปลาแต่ไม่น่าใช่ ก็สบู่แดง ใบสบู่ แต่เป็นสบู่แดงเนาะ แต่ว่าให้สีเขียวนะคะ ตอนเอามาวางใบเขาจะเขียวใต้ท้องใบเป็นสีม่วง แต่แกะออกมาแล้วก็ให้สีเขียวนะคะ อันนี้แกะยาก ก็สวย สวยไปอีกแบบหนึ่งสีเขาจะตัดกันในนี้ขี้เหล็กเมกันสุวรรณพฤกษ์นะคะ ใบไม้ก็จะพยายามให้มีหลากหลาย แต่รอบนี้สีแปลกมากเลย <laughs> สีออกเหลืองโทนเหลืองก็ตัดกับม่วงก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ อันนี้เพกาค่ะ นี่ช่วงนี้จะเป็นดอกของหนานเฉาเว่ย ซึ่งสวยมากดอกของเขา ออกสีส้มด้วยนะคะ ก็ นี่ก็จะเป็นว่านเทวดาค่ะ ว่านเทวดารอบนี้จะเป็นใบแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นใบปีบค่ะ โอ้โห สวยมาก นี่ใบไม้ให้สีน้ำตาล แล้วก็หนานเฉาเว่ย อันนี้ที่หลุดออกมานี่จะเป็นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นจะมีเฟิร์นผักกูด ดอกก้นจ้ำนี่คือสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นวัชพืชที่ อยู่ตามข้างทางนะคะ เวลาไปเก็บนี่ดอกเขาจะติดกางเกงเต็มเลย <laughs> นี่ก็จะเป็น โอ้ หนานเฉาเว่ยสวย ตัดกับสบู่แดง สบู่แดงแผงฤทธิ์แล้ว โอ้โห สวยมาก เล็บนี่ดำไปหมดนะคะเนี่ยเก็บเด็ดใบไม้กับเก็บใบไม้นี่คืออยู่ดูไม่ได้เลย โอ้โห อันนี้จะเป็นใบมะรุมนะคะ นี่ค่ะ จะสวยมากเลยใบมะรุม แล้วก็อันนี้จะเป็นเพกาค่ะ นี่เป็นใบปอ โอ้ ใบปอให้สีน้ำตาลเข้ม นี่สบู่แดง สวยมาก นี่ใบไม้รูปหัวใจไม่ให้สี แต่เขาจะให้ฟอร์มนะคะ ขี้เหล็กเมกันสุวรรณพฤกษ์ โอ้ แต่ละใบเขาก็ให้สีสวย นี่ดอกของหนานเฉาเว่ย นี้ใบกัลปพฤกษ์ค่ะ นี่ใบขี้เหล็กเมกัน ความงามเริ่มทะลุออกมาแล้ว สวยมาก เป็นสีม่วงที่แบบว่าคลาสสิกมากนะคะ ใบนี้สวยมากเลย ใบเขาจะแข็งแข็ง นี่ใบไม้ให้สีน้ำตาล โอ้โห สวยมาก เขาให้ฟอร์มสวยใบนี้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นใบปีบนะคะ ปีบนี่เขาใบเขาจะบางๆ จะแกะยากนิดนึง นี่ค่ะ แต่สวยนะคะ นี่เขาให้ฟอร์มแบบว่าสวยมากนะคะ ใบปีบค่ะ ในหนึ่งผืนจะมีพยายามใส่ใบไม้ให้หลากหลาย โอ้ ทองอุไร ทองอุไรสวย ฟอร์มเขาสวย แล้วก็ นี่จะเป็นว่านเทวดานะคะ ใบแกะนี่จะแกะง่ายนิดนึง แต่ว่าสีของเขาก็จะออกสีเหลืองๆ ถ้าใบอ่อนนี่จะแกมสีเขียว แต่อันนี้ก็จะมีแกมเขียวชัดเจนอยู่นะคะ แล้วก็จะให้ความคมชัดของใต้ท้องใบได้ชัดมาก สบู่แดงอยากออกแล้วนี่ <coughs> ก็สวยดีนะคะ สีเขาจะตัดกัน โอ้ยเดี๋ยวขอลุ้นละหูก่อน <laughs> ละหูก็สวยนะคะเนี่ย นี่จะเป็นขี้เหล็กเมกัน แล้วก็จะเป็นแคนา โอ้ยแคนารอบนี้ไม่เขียวเลย แคนารอบนี้ให้สีเหลือง กันละประพฤกษ์ กันละประพฤกษ์ก็ออกสีเหลือง โอ้ นี่ดีๆที่ว่ามี สบู่แดง มาตัดเขียวนิดนึงก็จะให้สีที่แบบว่าหลากหลายไปอีกนิดนึงนะคะ นี่กัลปพฤกษ์เขาก็จะออกสีเหลืองแกมน้ำตาล แล้วก็อันนี้โอ้หล่นหล่น หลุดหลุด ขี้เหล็กอเมริกัน โอ้อันนี้ใบแปลก รอบที่แล้วออกสีม่วง รอบนี้ก็จะเป็นเหลืองแกมม่วง นี่ใบปีบ ใบปีบนี่จะมีใบที่มีขอบหยักกับใบที่มีขอบโค้งไม่หยักนะคะ ก็แปลก พันธุ์แต่ละพันธุ์ก็สายพันธุ์ไม่เหมือนกัน โอ้ ใบปอนี่สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปีบเหมือนกัน เขาก็ให้สีสวยมากนะคะ ใบมะรุม รวมๆแล้วคือสวยมากผืนนี้ ออกโทนม่วงค่ะ